สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วครับกับ Fishing Trip นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไป ปลายสะพาน LPC นะ วันนี้นะจะไปลอง เช็คหมายเช็คปลาดูนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปลอยอินทรีนะครับ ทั้งลอยทั้งจิกทั้งแคสนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลงานวันนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ติดตามนะ ชมแล้วฝากติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคปะ ไปกันเลยดีกว่า ผมให้ดูน้ำวันนี้ น้ำวันนี้นะครับ เรียบกว่านี้ก็คงกระจกแล้วแหละนะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกัน เดินทางวันนี้ก็ประมาณ 1 ไมล์ทะเลนะครับ หรือ กิโล8ขีด <laughs> ไม่ใช่ 1 กิโลกับอีกประมาณ800 เมตรนะครับ ไมล์ทะเลนะ ประมาณนี้ไปกันดีกว่าครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ก็สายละ8 โมงกว่าละ8 โมงครึ่งละนะครับ น้ำ ไปถึงก็น่าจะลงพอดีแหละ เดี๋ยวไปดูกัน เดินทางกันครับท่านผู้ชม เอาเรือลงแล้วนะ เดี๋ยว ผมว่าผมจะแวะหาเหยื่อที่ปลายสะพานนะครับ หาเหยื่อเป็นไปด้วยนะครับ ลองดูนะวันนี้นะ ก็ ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรา มาถึง ช่วงปลายสะพานที่เป็นสะพานยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะหาเหยื่อก่อนนะครับ บวกกับพักผ่อนด้วย นะครับ เดินทางมาขนาดนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะ เหนื่อยเอาเรื่องครับท่านผู้ชม น้ำลงน้ำค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชม บวกกับลมด้วยครับ อ่ะ โดนแล้วครับได้เหยื่อแล้วเอ้าหลุด เอาอยู่ นะ ได้เหยื่อแล้วครับ เอาหลุด หลุดท่านผู้ชม เดี๋ยว ตั้งหลักใหม่นะครับ โอ้ มีเหยื่อให้เราเล่นอยู่นะ มีเหยื่อให้เราได้เล่นนะครับ จังหวะนี้ต้องรีบหาเหยื่อก่อนเลยนะครับ โดนแล้วโอ้เป็นฝูงเลยท่านผู้ชม เป็นฝูงเลยครับ เป็นฝูงเลย หลายตัวเหมือนกัน มาครับ นี่เลย ปลาพวง โอเค ได้เหยื่อหน่อยละเป็นแข้งไก่ครับท่านผู้ชม เป็นแข้งไก่ครับ หมดเวลาครับ <coughs> เรา ไปหาที่ ลอยสายกันดีกว่า เช็คปลาเหยื่อก่อน โอ้ย ส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหนึ่งตายโอเค จะได้ไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไป วางสมอ นะครับวางสมอลอยสายแล้วก็ แคสไปด้วยนะครับจังหวะรอสายลอยนะครับ ไม่ลากละเมื่อย ลากเหยื่อแล้วทรมานตัวเองท่านผู้ชม จะถึงทุ่นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห พายมันนี่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆ เอาเรื่องครับ ลากสายมาด้วย แบบหยุดไม่ได้เลยถ้าลากสายครับ เอา ไหนๆก็ไหนๆละ นะครับ มาแล้วอ๋อ แถบนี้ก็มีเหยื่อให้เรานะครับ กลิ่นขี้นกคาราหึมเลยท่านผู้ชม ใช้ข้างเหลืองไม่ work มันไม่วิ่ง เนี่ย แข้งไก่ผมว่าวิ่งดีกว่านะ มันไม่ตายซะก่อน ประมาณนี้ ปล่อยตามยถากรรมครับ <laughs> จังหวะนี้แคสเล่นดีกว่านะครับ กับไมโครจิก20 กรัม น้ำ15 เมตร จะมีตัวให้เล่นเปล่า ท่านผู้ชม ฝูงสีขน ฝูงสีขนใหญ่ ครับท่านผู้ชม ฝูงสีขนครับ มาพร้อมกับเรือใหญ่ นาทีทอง นาทีทอง เอาท่านเปล่า หมดแล้วมั้ง นะครับ มันมาพร้อมเรือใหญ่ที่ว่า มีฝูงปลาเล็กครับ บุบบับบุบบับบุบบับเลยเมื่อกี้ เอาไม่ทัน ไม่ทัน เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม ไซส์นี้เลยครับสีขน ตัวสวยมาก นะ จะได้มาแค่นี้ <laughs> จะได้มาแค่นี้ท่านผู้ชม ได้มาก็จัดลอยสายเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จับลอยสายเลย นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการครับ เหยื่อดีลองลอย2ชุดครับ อ่ะท่านผู้ชม ตอนแรกว่าจะไปใต้สะพานไม่ไปละ เฝ้ามันตรงนี้แหละนะครับ ได้คือได้ไม่ได้ก็กลับแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <laughs> คุณผู้ชม โอ้ย มีลากครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อแล้วแหละ โอ้โห โอ้เสียหายครับท่านผู้ชม ดูดิ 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 โอ้ย จะมีมากัดสักตัวนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ขาดครึ่งเลย ตัวเบ็ดก็อยู่เนี่ย ท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ตกปลาครับก็มีสมหวังผิดหวังกันบ้างนะครับ ยิ่งเราเล่นปลาธรรมชาตินะท่านผู้ชมแล้วน้ำทะเลกว้างอย่างเงี้ย ซาวเดอร์ไม่มีนะครับ อาศัยสุ่มเอานะ ใช้วิธีการสุ่มนะครับ โอ้ท่านผู้ชม หนักกว่านั้น หนักกว่านั้นคือแบบนี้ครับ แบบนี้ครับผม รอบตัวเลย <laughs> โอ้โห มันไม่เอาอะ มันงับแต่มันไม่เอา คุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้นครับ รอยอินทรีนะครับเนี่ยนี่มันคือรอยฟันของอินทรีครับ ผมว่าแล้วทำไมทุ่นผมมันเป็นแปลกๆนะ ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวผมให้ดูแผลมัน ดูดิ เห็นกันไหม <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ชม มีตัวครับ แต่เวลาเราไม่มีแล้วนะครับ เวลาเราไม่พอแล้วครับ <laughs> เวลาเราไม่พอ กลับขึ้นฝั่งแล้วครับท่านผู้ชม ก็ ผิดหวังครับผมวันนี้ <laughs> แห้วนะ คือเหยื่อที่ได้วันนี้ที่เหยื่อเป็นสีขนที่ต้องการนะครับท่านผู้ชม ผมได้มาแค่3ตัว ทีนี้ลอยสายไป2ตัว มันมากัดช่วงจะกลับแล้วนะครับ ก็ เวลาไม่พอที่จะ ลอยซ้ำอีกทีนะครับ ก็หมดเวลาไป ก็ ไม่เป็นไรครับ แห้วอย่าง มีความหวัง <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นการตกปลาที่สนุกเหมือนกัน ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยนะครับ ได้พายเรือออกไปไกลๆนะ ไม่ได้พายแบบนี้นานแล้วครับ น่าจะ2กิโลน่าจะได้นะครับ พายจากเนี่ยไปถึงทุ่น9นะครับ รวมๆ2กิโล ไปกลับก็4กิโลพอดี โอ้ได้กล้าม <laughs> แต่ก็ ยังหาผลงานมาให้ทุกท่านได้ชมไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ปลอบใจตัวเองไปก่อน โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศก็ นะครับ ตามที่เห็นในคลิปเนาะ จบลงเพียงเท่านี้แล้วครับ คลิปนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย